พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาทำเมนูแสนอร่อย อย่างเมี่ยงคำกันนะคะ โดยใบที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือใบทองหลางค่ะ ประจวบเหมาะกับตอนนี้ต้นใบทองหลางของเราสูงใหญ่มากๆเลย พวกเราก็เลยจะตัดแต่งต้นใบทองหลางกันด้วยนะคะ ใบทองหลางจะมีรสชาติจืด มัน สามารถนำมาทานเป็นเมี่ยงคำแทนใบชะพลูได้เลยนะคะ เราต้องรีบตัดหน่อยนะคะ เพราะมดแดงเต็มต้นเลยค่ะ รีบตัดให้เสร็จจะได้ลงมาปัดมดแดงกันนะคะ และเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ใบทองหลางถือเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับ ไม้มงคล รากและใบ รวมถึงดอกก็ยังเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชด้วยค่ะ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จก็ต้องรีบลงมาแล้วช่วยกันปัดมดแดงนะคะ และนี่คือต้นเหตุความท้าทายของการตัดแต่งกิ่งใบทองหลางค่ะ หลังจากสู้กับมดแดงมาพักใหญ่ เราก็จะมาเด็ดยอดใบทองหลางเอาไปทานกับเมี่ยงคำกันนะคะ ใบทองหลางอุดมไปด้วยโปรตีน เหมาะกับใช้เป็นอาหารสัตว์ ส่วนใบอ่อนก็มักจะนำมารับประทานร่วมกับเมี่ยงคำหรือร่วมกับส้มตำมะละกอ บางก็เป็นผักจิ้มน้ำพริก เป็นผักสดเคียงเมี่ยงปลาทู ปลาแหนมเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ใบทองหลางยังใช้เป็นยาสมุนไพรจากทุกส่วนของใบเลยนะคะ ช่วยบำรุงสุขภาพ บำรุงตา บำรุงกระดูก ให้แก่คนทั่วไปค่ะ มีประโยชน์เยอะขนาดนี้อย่าลืมไปหามาปลูกกันนะคะ จากที่ตัดลงมาในวันนี้ เราสามารถเอาไปทำเมี่ยงคำได้เยอะเลยนะคะ แต่ที่บ้านพรผู้สร้างของเราจะเก็บเอามาเท่าที่ใช้ค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะนำไปให้สัตว์ และหมักเป็นปุ๋ยต่อไปนะคะ อันดับต่อมาเราจะไปเก็บมะพร้าวในสวนค่ะ เลือกเป็นมะพร้าวแก่นะคะ ซึ่งวันนี้น้องๆก็ไปเก็บจากโคนต้นกันมาเลยค่ะ ได้มะพร้าวมาแล้ว น้องเขาก็จะเอามะพร้าวไปขูดให้นะคะ ระหว่างรอมะพร้าวเราก็จะไปเก็บมะนาวในสวนกันค่ะ มะนาวในสวนบ้านพรผู้สร้าง เราจะเก็บมะนาวที่แก่จัดนะคะ จะได้มีน้ำเยอะๆค่ะ เก็บมะนาวเสร็จแล้วเราก็จะเก็บพริกกันต่อ เลือกเป็นพริกที่แก่นะคะ จะได้มีรสชาติเผ็ดโดดสะใจค่ะ หลังจากที่เราเก็บพริกกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำของทุกอย่างมาล้างทำความสะอาด เริ่มกันที่ใบทองหลางที่เราเก็บเอามานะคะ เปิดน้ำใส่ให้เต็มกะละมังแล้วค่อยๆล้างได้เลยค่ะ เราแบ่งกันเป็นแผนกแผนกนะคะ ช่วยกันไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบทองหลางที่ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่ตะกร้า พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต่อมาเราก็จะนำหัวหอมมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะนำไปหั่นค่ะ หัวหอมที่ล้างเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็เอาใส่กะละมังเตรียมไปหั่นได้เลยนะคะ หลังจากที่เราล้างหัวหอมกันเสร็จ เราก็จะล้างมะนาวกันต่อค่ะ นำมะนาวที่เก็บมาเมื่อสักครู่ใส่ลงไปในกะละมัง แล้วค่อยๆถูเปลือกมะนาวออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ หลังจากที่เราค่อยๆถูมะนาวจนสะอาดเกลี้ยงดีแล้ว เราก็จะทำการล้างลูกมะนาวอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะพักเอาไว้เตรียมเอาไปหั่นค่ะ ล้างมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะล้างพริกขี้หนูกันต่อเลยนะคะ พริกขี้หนูแค่ซาวๆน้ำก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอาขึ้นมาพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการหั่นวัตถุดิบต่างๆกันค่ะ มะนาวเราก็จะทำการหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกมะนาวที่แก่มา เราก็จะได้มะนาวที่มีน้ำเยอะๆ เวลาทานก็จะอร่อย เปรี้ยวสะใจเลยล่ะค่ะ ส่วนหัวหอมเราก็จะหั่นเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆ จนหัวหอมของเราได้ตามปริมาณที่เราต้องการ เราก็จะพักเอาไว้ก่อน เพราะต่อไปเราจะนำขิงมาหั่นค่ะ วิธีการหั่นขิง เราก็จะหั่นเป็นแท่งๆก่อน จากนั้นก็ตัดทอนให้มีลักษณะเหมือนลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ขิงเสร็จแล้ว มะนาวก็เสร็จแล้ว หัวหอมก็เสร็จแล้ว แถมพริกขี้หนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ดังนั้นเราก็จะนำมะพร้าวที่น้องขูดไว้ให้ เอามาคั่วในกระทะกันเลยค่ะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เราใช้เป็นมะพร้าวขูด เพราะมะพร้าวขูด เวลาคั่วเสร็จแล้วจะมีความกรุบกรอบไม่แข็งมาก ทำให้ทานได้กันทุกวัย แม้แต่คนที่มีอายุแล้วก็สามารถทานได้ค่ะ คั่วมะพร้าวเสร็จก็คั่วถั่วกันต่อเลยนะคะ นำถั่วลิสงมาคั่วด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คั่วไปเรื่อยๆจนสุกเรียบร้อยดี ก็นำมากระเทาะเปลือกแล้วฝัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำสำหรับทานกับเมี่ยงคำกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการไปขุดข่าหลังบ้าน ค่อยๆงัดขึ้นมาจากดิน จากนั้นก็ตัดลำต้นออก แล้วค่อยๆแยกข่าออกมาสะบัดดินออกค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปเข้าครัวกันเลยนะคะ นำข่าที่ได้มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำไปฝานค่ะ ต้องล้างให้สะอาดสะอาดนะคะ เพราะข่าอยู่ใต้ดิน อาจจะมีเศษดินเศษทรายติดอยู่ตามร่องค่ะ หลังจากที่ล้างจนมั่นใจว่าสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำข่าที่ได้เข้าไปฝานให้เป็นแผ่นๆกันค่ะ วิธีการฝานก็วางแบบนี้เลยนะคะ ขอแนะนำให้ใช้มีดคมๆนะคะ เวลาฝานจะได้ไม่เป็นขุยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาวางพักไว้ ก่อนที่เราจะไปเคี่ยวน้ำเชื่อมกันค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไป เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อย ตามด้วยข่า เสร็จแล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็คอยคนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อค่ะ น้ำตาลละลายเรียบร้อย และน้ำเดือดได้ที่ดีแล้ว ก็ปิดไฟเตรียมเอาไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบต่างๆ ที่เราหั่นกันเอาไว้ เราก็จะนำมาจัดจานให้เรียบร้อย ก่อนที่จะได้เวลารับประทานอาหารค่ะ ในแต่ละสำรับก็จะมีหนึ่งจาน ซึ่งภายในจานก็จะมีทั้งหัวหอม ขิง พริก มะนาว ถั่วลิสงคั่ว และมะพร้าวคั่วค่ะ แต่ละอย่างทำสดใหม่ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เราจัดจานกันเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำจานไปวางไว้ในสำรับ เพื่อรอให้ทุกๆคนมารับประทานพร้อมๆกันค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เราอยู่ร่วมกันมากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องมีอาหารเยอะหน่อยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเมื่อเย็นตัวลงดีแล้ว เราก็จะตักใส่ถ้วย เตรียมเอาไปเสิร์ฟพร้อมๆกันค่ะ เมนูเมี่ยงคำของเราในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ ขอบอกว่าไม่ยากเลยจริงๆค่ะ นอกจากวัตถุดิบต่างๆ และน้ำจิ้มที่เราจะนำไปเสิร์ฟแล้ว ยังมีใบทองหลางที่เราเก็บมาตั้งแต่แรกด้วยนะคะ ใบทองหลางเราจะคัดเอาเฉพาะใบอ่อน ไม่แก่เกินไปค่ะ เวลาเอาไปทานจะได้เคี้ยวง่ายๆ ลื่นคอนะคะ ได้เวลาทานข้าวแล้ว รีบเดินจานไปวางในสำรับเพื่อรอทุกๆคนมากินกันดีกว่าค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ละค่ะ ความสามัคคีของบ้านพรผู้สร้าง หลังจากทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเมี่ยงคำมารับประทานกันเลยนะคะ ม้วนใบทองหลางให้มีลักษณะเป็นกรวย จากนั้นก็ตักวัตถุดิบต่างๆขึ้นมาอย่างละ สองถึงสาม ชิ้น แล้วปิดทับด้วยมะพร้าวคั่วและถั่วลิสงคั่วที่เราคั่วกันมาใหม่ๆเมื่อสักครู่ เสร็จแล้วก็ราดทับด้วยน้ำจิ้มเมี่ยงคำรสเด็ดของบ้านพรผู้สร้าง เพียงเท่านี้ก็พร้อมทานและริมรสความอร่อยของเมี่ยงคำในแบบฉบับของบ้านพรผู้สร้างแล้วค่ะ ขอบอกเลยว่าหอมอร่อยไม่แพ้ใครเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ